สวยจังเลยอ่ะพวงมาลัยอ่ะลูก
อาจารย์ยืนนิ่งๆสินิ่งๆ
สวยอ่ะ
นี่พวงมาลัยยายปูทำให้พิเศษสามสิบบาท
<laughs> สวย
ธรรมดาห้าสิบมันเอาสามสิบบาท
อ่ะไม่อัดคลิปแล้วอ่ะ
อ่ะวางไว้นี่
ไหว้แล้วค่ะ
วางไว้นี่อ่ะอ่ะกราบคุณแม่สิกราบคุณแม่ก่อนตอนเย็นก็กราบคุณยายอ่ะอ่ะกราบกราบลงครั้งหนึ่ง
อ่ะไหว้ค่ะลูก ยังไม่ได้อาบน้ำแล้วค่ะขอให้หนูเป็นเด็กดีนะสุขภาพแข็งแรง เรียนเก่งๆดูแลคุณยายแทนแม่นะลูกนะ
มาฟังนะ
ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงนะ
จ้าพูดดังๆ
ตั้งใจเรียน เนาะ แม่รักหนูนะ
รักแม่นะพูดสิ อ่ะทีนี้หนูก็พูดรักแม่ที่สุดในโลกพูดสิ
รักแม่ที่สุดในโลก
ค่ะตั้งใจเรียน
หนูจะเป็นเด็กดี หนูจะไม่ดื้อ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูอยู่กับคุณยายหนูจะเป็นเด็กดีช่วยคุณยายทำงานหนูเนี่ย
จะเป็นเด็กดี
โตขึ้นมาจะทำยังไงบอกแม่สิโตขึ้นมาจะทำไงหาเงินเลี้ยงใคร
มันยังไง
หาเงินเลี้ยงยาย เลี้ยงคุณแม่ด้วย
รักแม่
<laughs>